รู้ไหมเครือสหพัฒน์ก็มีคาเฟ่กระต่ายด้วยนะ ที่นี่คือ Rabbit cake and Cafe จ้าอยู่ในซอยพระพรหมเลยแยกเจริญทรัพย์มานะคะ เข้ามาด้านในโซนแรกเป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้จับจองที่นั่งได้เลยค่ะ จะมีน้องเขามารับออเดอร์ที่โต๊ะเลยนะ บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เครื่องดื่มก็มีทั้งอาหารคาวหวานมีหมดนะคะ ใครอยากมาทานข้าวกลางวันก็ได้ โซนที่ 2 ก็จะเป็นโซนกระต่ายนะคะ เป็นโซนครอบครัวจ้า พาคุณน้องคุณหนูมาให้อาหารกระต่ายน่ารักแบบนี้ โอ้โห น่ารักทุกตัวเลย มีเยอะมากนะคะ ที่นี่มีประมาณ 20-30 ตัวเลย ขั้นตอนก็คือให้เรานะคะใส่ชุดแล้วก็เดินเข้าไป โดยที่จะต้องซื้ออาหาร 1 กระปุกในการเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้น้องกระต่ายจ้า ส่วนใครอยากได้อาหารเพิ่มก็ขอพี่เขาได้ มีพี่เขาคอยดูแลใกล้ชิดค่ะ นี่พาน้องมาเล่นก็คือน้องมีความสุขมากนะคะ ที่ได้เล่นกับกระต่าย แล้วก็กระต่ายที่นี่ก็ค่อนข้างเชื่องนะคะ นอกจากกระต่ายแล้วที่นี่ก็จะมีน้องหมาน้องแมวนะคะ เข้าไปโซนที่ 3 นะคะ ก็สามารถเข้าไปเล่นกับน้องได้เหมือนกันนะคะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ใครสนใจก็แวะกันไปได้นะคะ